สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย นะครับผมตัวล้อแม็กนะฮะ สภาพสวยมากจัดทรงคาเฟ่นะครับ ทรงหล่อๆเลยคันนี้ มีตัดท้ายมานะครับผม ท่อนะฮะเป็นท่อเดิมผ่านะครับ เสียงลั่นๆ มาพร้อมล้อยางฟันเลื่อยนะครับอ้วนๆเลย ทรงดีมากนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาด ชุดสีสวยนะครับผม เดิมๆอาจจะเป็นรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งาน เลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์จะจางหน่อยนะครับผมจะไมล์อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม ท่อลั่นๆนะฮะ ตัวรถโดยรวมสะอาดมากนะครับ พร้อมใช้งานทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ทรงหล่อๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับผมรถสวยๆแบบนี้นะครับ ราคาย่อมเยานะฮะ ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรมาด้านบนได้เลยครับ